ท่านกำนันนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับท่านกำนันครับ
จังหวัดขอนแก่น ท่านเอกราชช่างเหลา ประธานใน พิธีที่เคารพอย่างสูง กับผม นายโอภาสแสนศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน ในนามตำบลหนองกรุงเซินขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน และประชาชนชาวตำบลหนองกรุงเซิน ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณแหล่งท่องเที่ยวพัทยาสองโดยกิจกรรมประกอบไปด้วย การแห่ บั้งไฟกลุ่มหมู่บ้าน การฟ้อนรำ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ในครั้งนี้ มา ตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงเซิน ได้เล็งเห็นความสำคัญ และให้การสนับสนุนงบประมาณ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไทย ส่งเสริมการมีกรุงเซิน และส่วนราชการต่างๆภายในเขตพื้นที่ พี่น้องต้องขอบคุณทั้งนายก นายกหนุ่มแล้วก็คณะผู้บริหารมาร่วมงานนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของผมอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสนะครับไปไหนมาไหนผมก็บอกว่าผมโตที่ภูเวียงเป็นลูกภูเวียงเพราะฉะนั้นแต่ว่าความรู้สึกที่ผูกพันกับพี่น้องชาวหนองกรุงเซินโดยเฉพาะ นะครับผมเคยมาแล้วก็เคยมาอยู่มากินกับพี่น้องหนองกรุงเซินเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นความคุ้นเคยแล้วก็เป็นความผูกพันที่มีมา บอกด้วยความเคารพครับว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องอยู่ที่จังหวัดนครนะครับนครศรีธรรมราชไปว่ามีภารกิจต้องไปหาพี่น้องผมเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ตั้งใจมาเนี่ยอากาศก็ร้อนบาท ก็หลังจากพิธีเปิดเสร็จ ก็ เชิญตัวแทนมาท่านนายกเนาะ เชิญตัวแทนมารับผมอาจจะมอบข้างล่างก็ได้นะครับเพื่อประหยัดเวลาแล้วก็พี่น้องฮ้อน อากาศร้อนๆต้องต้องกราบขออภัยนะครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่น้องหนองกรุงเซินนะครับที่ได้มีผู้บริหารหนุ่มนะครับนายกหนุ่มไฟแรงแล้วก็คณะบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลมอบให้กับลูกหลานบ้านเราและก็เป็นประเพณีที่จะต้องสืบต่อสานต่อต่อๆไปผมขอฝาก นายกในดวงใจของพี่น้องด้วยนะครับว่ามีโอกาสเลือกตั้งมีโอกาสที่จะดูแลท่านนายกอย่าลืมนะครับโอกาสอย่างนี้หายากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ครับ